จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เรื่องของปปิยปริพาชกนะฮะ มีความเห็นไม่ตรงกับลูกศิษย์คือพรหมทัตตมานพอันเตวาสิก ของสุปปปิยปริพาชกนะฮะเรื่องติเตียนพระพุทธติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ ซึ่งอาจารย์ สุปปริยปริพาชกเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ ติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับส่วนลูกศิษย์เนี่ย กล่าวชมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไปซะหมดทุกเรื่องเลยนะครับนะ เหมือนกับ ทำตรงกันข้ามกับอาจารย์เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่า วันนี้ครับ พุทธเจ้าท่านจะตรัสยังไงบ้างนะครับ กับพระภิกขุนะฮะ ซึ่งก็สนทนาธรรมกันเรื่องนี้แหละนะครับว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์ สุปป ปิยะปริพาชกเนี่ยถึงชอบตินักติหนาแล้วทำไมลูกศิษย์ถึงชมนักชมหนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระองค์มีความเห็นว่ายังไงนะครับ ซึ่ง พระพุทธเจ้าก็บอกกับพระภิกขุนะบอกว่า คนพวกอื่นจะพึงกล่าวติเราติพระธรรมติพระสงฆ์ในคำที่เขากล่าวตินั้น คำที่ไม่จริงเธอทั้งหลายควรแก้ให้เห็นโดย ความ ไม่เป็นจริงว่านั่นไม่จริงแม้เพราะเหตุนี้นั่นไม่แท้ แม้เพราะเหตุนี้ แม้นั่นก็ไม่มีในเราทั้งหลายและคำนั้นจะหาไม่ได้ในเราทั้งหลายดูก่อนภิกขุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวชมเราชมพระธรรมชมพระสงฆ์ เธอทั้งหลายไม่ควรเบิกบานใจไม่ควรดีใจไม่ควรกระเหิมใจในคำชมนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายคนพวกอื่นจะพึงกล่าวชมเราชมพระธรรมชมพระสงฆ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายจักเบิกบานใจจักดีใจจักกระเหิมใจในคำ ชมนั้นอันตรายจะพึงมีแก่เธอทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเป็นแน่ดูก่อนภิกขุทั้งหลายคนพวกอื่นจะพึงกล่าวชมเรา ชมพระธรรมชมพระสงฆ์ในคำชมนั้นคำที่จริงเธอทั้งหลายควรปฏิญาณให้เห็นโดยความเป็นจริงว่านั่นจริง แม้เพราะเหตุนี้นั่นแท้แม้เพราะเหตุนี้ แม้คำนั้นก็มีในเราทั้งหลาย และคำนั้นจะหาได้ในเราทั้งหลายก็หมายความว่า พระองค์ชี้เห็นว่าเวลาใครมากล่าวโทษเรานะว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราสามารถแก้ตัวได้ว่าอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีในเรานะเราไม่ทำนะครับส่วนใครที่จะมาชมสรรเสริญเรา เรารับไว้ในส่วนที่จริงนะครับส่วนที่ไม่ ส่วนที่มันเวอร์เกินไปมันดีเกินไปเราก็บอกว่าเราไม่มีหรอกอย่างเงี้ย นะมันดีเกินไปแล้วมันไม่ใช่เราแล้ว มันไม่ใช่เราหรอก เราไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับก็จะพูดแบบ ให้เราแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ ถ้ามันไม่มีในเราเราก็บอกว่า มันไม่มีในเราหรอกพูดความจริงเลยนะครับ ฉะนั้นอย่าเผลอว่าเราจะเบิกบานใจนะครับเพราะวันหนึ่งเขาอาจ คนที่ชมเราอาจจะมาทำร้ายเราทีหลังก็ได้นะครับเพราะมันอนิจจังหมดไม่แน่นอนนะ หลังจากนั้นนะพระพุทธเจ้าก็ตัดเรื่องของศีลทั้งหลายนะครับบอกว่า เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตพึงกล่าวเช่นนี้ว่าพระสมณโคดมละการฆ่าสัตว์เว้นจากการฆ่าสัตว์ วางทัณฑะวางสัตตามีความละอาย มีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่พระสมณโคดมละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่เห็นไหมฮะ สุดยอดเลยนะ3ครับพระ สมณโคดมละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์นะครับประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากเมถุนอันเป็นกิจของชาวบ้าน 4ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตพึงกล่าวเช่นนี้ว่า พระสมณโคดมละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงดำรงคำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักฐานควรเชื่อได้ ไม่พูดลวงโลก 5พระสมณโคดมละคำส่อเสียดเว้นขาดจากการส่อเสียด ฟังจากข้างนี้แล้วไม่ไปบอกข้างโน้น เพื่อให้คนหมู่นี้แตกร้าวกันหรือ ฟังจากข้างโน้นแล้วไม่มาบอกข้างนี้เพื่อให้คนหมู่โน้นแตกร้าวกันสมานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้าง ส่งเสริมคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้างชอบคน ผู้พร้อมเพรียงแล้ว ยินดีในคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินในคนผู้พร้อมเพรียงกันกล่าวแต่คำที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกันคือ กล่าวประสานมิตรเลยนะฮะเห็นมิตรแตกกันเห็นคนแตกกันเนี่ย นะครับพระองค์จะเจรจาอ่อนหวานนุ่มนวลสุภาพเรียบร้อย นะครับทำให้คนเนี่ย มาคืนดีกันนะครับ ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องมีเรื่องกันนะครับ 6ครับพระสมณโคดมละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบ กล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษ เพราะหูชวนให้รักจับใจ เป็นของชาวเมืองคนส่วนมากรักใคร่พอใจคนเราทุกคนอยากจะได้ยินแบบคำหวานๆคำเพราะๆ คำพูดดีๆคำพูดที่มันเข้าหูฟังแล้วมันจะลงใจนะฮะ 7พระสมณโคดมละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำมีหลักฐาน มีที่อ้างมีกำหนดประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควรนะครับ 8พระสมณโคดมเว้นขาดจากการพากพืชคามและภูตคาม 9พระสมณโคดมฉันหนเดียว เว้นการฉันในราตรีงด จากการฉันในเวลาวิกาลนะครับพุทธเจ้าฉันแต่ มื้อเช้าอย่างเดียวนะครับ รอบเดียวนะไม่มีรอบสองรอบสามครับ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดูการละเล่น อันเป็นข้าศึกแก่กุศล พระสมณโคดมเว้นขาดจากการทัดทรงประดับและตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ ของหอมและเครื่องประดับประเทืองผิว อันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว 12 พระสมณโคดม เว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่ง ที่นอนอสูรใหญ่พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับทองและเงินเห็นไหมครับ พุทธเจ้าเราไม่ได้รับทองและเงินนะครับ ตรงนี้เลยนะชัดเจนเลย พระองค์พูดแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับพูดอย่างไรทำอย่างนั้นนะครับไม่รับทองไม่รับเงินก็คือไม่รับ14พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับ ธัญญาหารดิบ พวกเนื้อดิบก้อยดิบอะไรทั้งหลายที่มันดิบๆนะไม่รับนะครับ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับสตรีและกุมาร พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับทาสีและทาส นะและยังมีแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา ไร่นาที่ดินนะครับท่านไม่รับเลยครับ แล้วก็เรื่องของการประกอบทูตกรรมและการรับใช้ก็ไม่รับครับ อย่างเช่นเหมือนข่าวที่โด่งดัง ในก่อนหน้านี้ครับเรื่องของ วงจรแชร์ลูกโซ่นะครับต้อง มีพระรูปหนึ่งครับเหมือนกับว่าไปพูดแบบ นะชักชวนคนมาลงทุนนะครับ ว่า เป็นการประจบคฤหัสถ์หรือเปล่านะครับว่ายังตีความมันอยู่นะครับ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการซื้อและการขายพระสมณโคดม เว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่งการโกงด้วยของปลอม และการโกงด้วยเครื่องตวงวัดพระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับสินบนการล่อลวง และการตลบตะแลงนี่นะครับ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการตัดการฆ่า การจองจำการตีชิงการปล้นและการกรรโชก นี่ครับจบ เรื่องของจุลศีลไปแล้วนะครับ นะเดี๋ยวโอ้โหวันนี้หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวว่าพบกันใหม่ใน EP หน้ากันครับสำหรับวันนี้ตี๋บ้านช่องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ